มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ วิ่งมาทางล่องนะครับ เพราะว่า133นี่ไล่ตูดมาแล้วนะครับ ขบวน ตอง5เลยต้องวิ่งทางล่องนะครับ133นี่กำลังจะออกบ้านไผ่แล้วนะครับ133ตอง5นี่บ้านแฮดนะครับ น่าจะไปแซงกันแถวแถว ท่าพระนะ คิดว่า ก่อนเข้าท่าพระ กขลเปิดหวีดทักทายนะครับ